แม่ ลูกชายนี่ตัดผมให้ลุงมานีจ้าบปะล่ะ ว้าดูสเต็ป นี่ฝึกมาแบบมือสำหรับมืออาชีพ มืออาชีพโอ้โห คล่องแคล่วว่องไว โตไปได้งานพิเศษอีกหนึ่งงานช่างตัดผม ป๊าด โอ้โห จ้าบจริงๆ แม่แน่นอนเหลือเกิน เก่งเนาะ นี่น้อยคนที่จะตัดได้ขนาดนี้ ไม่รู้ใครสอน เก่งเก่งโอ้สุดยอดโอ้โห มึงเบาๆสิเน็ตมันค้างหรือไง เน็ตกระตุกไงเนี่ยโอ้โหมันไข่เนี่ยเมื่อกี้
เน็ตค้าง เน็ตไม่ดี
โอ้โห กูเลยเอาแล้ว เออ ค่อยๆดูโอ้โหเดี๋ยวลูกค้ามาเข้าร้านแล้วโอ้โหบ่นไตห่าเลยอย่างนี้ เออ ไงแจ่มยังแจ่มยัง แจ่มแมวยังดูเป็นผู้เป็นคนยัง โอ้แต่แบตเตอรี่แม่งร้อนแล้ววะแบตเตอรี่แม่งร้อนแล้ววะ หัวกูจะสุกยังไงไม่รู้เนี่ย
พอเสร็จละ
เสร็จ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย เออปัดให้ดีปัดให้ดี เออปัดให้ดีก่อนปัดให้ดีก่อน ปัดให้ดีปัดให้ดีไอ้หนู เออข้างนี้ดีว่ะไม่เป็นสันด้วยโหสุดยอดเลย เห็นปะวะ ตรงบนนี้โอ้โหทรง แม่ง หล่อเกิน ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ยัง
โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไอ้ต้าทำท่ากดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย Good job เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้แหม่ช่างตัดผม มือสมัครเล่นฝึกมาดี บ๊ายบายครับทุกคน อืม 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 มึงจะบอกไหมมึงจะวน3รอบไปเพื่อ อ่ะ โอเคกูไม่ใช่โบสถ์มาวน3รอบเวียนซ้ายเวียนขวาไอ้บ้า โอเคบ๊ายบายเจอกันอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีบ๊ายบายไอ้ต้าบ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมด้วยเออน่ารักโอเค <laughs> ไป